ตลาดตลาด
มาบอกลาป้าเพิ่นนะครับ อ๋อ เออ นี่เด้เครื่องเฮ็ดน้ำก้อน
เป็นว่าเขาเป็นของก่อน ถุงละเท่าไดคำถามเพิ่นดูถุงละเท่าไดหั่นนะ
ซาว
ถุงละเท่าไดหั่น ห้าสิบ No. The one that we got in the
เราสิเดินทางกลับแล้วพี่น้องไปเข้าปากเซเนาะ เราสิ ไปเที่ยวปากช่องครับ พาป้ากับลุงไปเที่ยวปากช่องไปเบิ่งต้นมะเขือใหญ่ครับ มันสิอยู่หม้องใดน้อต้นมะเขือใหญ่ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ แปดโมงแล้ว เรากำลังสิออกจากดอนตลาดนะครับ พู้นล่ะบ่ายบ่ายพู้นล่ะครับ เพราะว่าเราสิไปหาโรงแรมอยู่ ในปากเซอีกเนาะ มา อ่า ลาป้านวลนะครับ อืม สกายแล็บรุ่นนี้เท่คัก สกายแล็บทรงน้ำแข็งเนาะ กับทรงน้ำ ป้าเพิ่นเอาหยังให้น่ะ
ไม่ใช่ว่าเขามาจากที่เจอกัน
เอาเสื้อมืออะไร
เป็นลูกค้าฮะ
นี่เป็นสีเลยนะ
โอ้ ข้าวเม่า
This is for for them for บุญ
ให้ไผนี่
ให้บ่คนเจ้าที่สั่งบ่กัน ลองเบิ่งลองเบิ่งเอาไปใส่ใน fridge ไว้
เอาไปใส่ฟรีซไว้อะครับ แล้วก็ตอนเดินทางค่อยเอา
Coming down anyway, which I doubt it that it ไปสิเขาเจ้าสิมาบุงค่ามาหาเฮาอยู่ปากเซอยู่ เออ Yeah, we'll leave it there.
ข้าวเม่าซีนอย่างดีครับพี่น้อง
หากบ่ฮู้ว่ามื้ออื่นพุ่นยันมื้ออื่นมื้อฮื้อ เอาไว้ในหลังรถได้ล่ะ เพิ่นสิลงมานี่อยู่บ่พอเจ้าสิลงมานี่อยู่แม่นบ่ย่าเพิ่นสิลงมาอยู่โดย เขาหน่อยว่าเอาไว้นี่เลยเนี่ยพอเพิ่นสิลงมาอยู่
เพิ่นจังสิลงมา
โดยเพิ่นสิลงมาอยู่ โดย
เอามากินจังซี่จ้ะ
คนไหนมันบ่มีหม่องอันนั้น
มันบ่มีบ่อนไว้เลยยังยังอีก
มันบ่มีหม่องไว้
ยังอีกทิศทิศปลายพุ่น
ก็ ยังอีกที่ป้ายพุ่นโดยโดยเอาให้เพิ่นเลย
เออเออ ไปเพิ่นไป
คนไหนขอบใจหลาย
อย่า
บ่จะบ่เอา
ๆโน้คนไหนขอบใจยังอีกสองทิศพุ่นยมันบ่ฮอดโดย
แบ่ง
แม่นแล้ว
เอาเพิ่น
เอาไว้นี่ก่อน
โดย
เอาข้าวเม่า
โดยแล้วเพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นเอาเมื่อหน่อยเลยคนไหนเอาน้ำก้อนน้อยหนึ่งอยู่ในหันล่ะ
ให้
โดยเอาน้อยหนึ่ง
เอา ได้เลย
โดยโอเคคนไหน
อย่าปั๊มมันเอาได้อยู่ปั๊มมัน
But they're gonna what is it?
It's that little that green stuff that floats in water, algae.
เอามาที่เขาอยู่นี้
Yeah. บ่เป็นหรอกปั๊มปั๊มมาได้อยู่หรอกปั๊มมัน
มัน แล้วให้เพิ่นเอาเมื่อบุคาเลยโอเคเอาตัวนั้นซะฉันเอานี้ไว้ในตู้
Yeah, เออเมื่อมันขาไปตัวนั้นโอเค
อ๋อ ข้าวเม่า
เขาเมา
ข้าวเมา
แบบหลาย
เพิ่น
ก็อันนั้น
แรง
ตากไว้เลย
โอ
ข้าวเมาก็
้
ทางญาติมันสิบูด
เมียงก็
ซีลแบบดีเลยนะนั่น
อือฮึเพิ่นเซี่ยวเลย
ข้าวเมาก็เมียงก็อ่า
กับมันหยังก็ แบบสุกห้อยกินห้อยกินอยู่หั่นน่ะหั่นนะเฮาโมย
ระหว่างซุปนะ
ฮะ
มันหยังก็เนาะ
อยู่ไส
อยู่ดินหั่นนะเขาเจ้าขุดมาแล้วเขาเจ้าเอ่อล้างดีๆอันนี้หั่นนะ
มันเป็นขาวๆนะ
มันแซง
โน
มันนก
หน่วยบ่เนอะ โอ้ยตัวบ่เขาเจ้าเฮ็ดมันยังยากแน่มันขาวๆแล้วไปแซ่
ตัวมันขาวๆนะก็มันอันนั้น
มาหาอันนั้นล้างอีก
กอย
อ้อยก้อยก้อยบ่คืออ้อย
โอ้ยโอ้ย
กลอย กลอย
ยาตัวนั้นแหละเพิ่นเอาให้อีก
เอาไปนึ่งใส่บักพร้าวนั่นบ่
อือฮึ
เออบักหลาย
อืม โอ
บักหลายๆ
ๆไป้เอาเมื่อละ ตั้งสมาธิ
ของดี <laughs> ซั่วสิฮอด
เออ
เขายังอีกสองทิศค่อยได้เมื่อหั่นน่ะย้านมันบ่พอ
เออ พี่น้องมาพูอีกเที่ยหนึ่งอยู่ <coughs> ตาดขยิกเสือนะ ผมบ่ได้ลงไปตาดเนาะ ผมถ่าอยู่เทิงๆนะครับป๊าด หม้องนั้นทางน้ำตกไหลมาเด้อครับนะ ตอนนี้อยู่เทิงตาดนะครับ ถ่าอยู่ ถ่าป้ากับลุงเพิ่นลงไปกับบ่าวสุกกับอาตีบ สตีบอาโปเนาะ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็งามคือกันพี่น้อง กล้องผมจักมันเป็นหยังคันซูมบ่ถึงสามอ่ะ มัน มันบ่ มันเป็นเบลอๆพี่น้อง โอ้ โทรศัพท์ก็ได้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ งามเป็นงาม จักเป็นตอนนี้ก็สิบ่ายสี่โมงแล้วพี่น้อง จักสิทันไปเบิ่งกกบักเขือใหญ่บ่บุ ว่าสิไปเบิ่งกกบักเขือใหญ่ มื้อนี้นักท่องเที่ยวหลายแรงพี่น้อง อยู่ตาดตะหงิกเสือเนาะ ค่าเข้าคนละสี่สิบห้าพัน ป๊าดโถ มื้อหนึ่งสิเอาเงินไปไส ตกประมาณเจ็ดสิบบาทพี่น้อง สี่สิบห้าต่อคนเด้ ค่าเข้าเนาะ แพงแรง ผมก็รู้ว่าเขาเจ้าเก็บค่าเข้าแพงปานนี้ เพราะว่ามาเทื่อที่แล้วรู้สึกว่าเสียซาวพันนะ อันนี้บักมี่ โอ๊ย อยากกินซุปบักมี่ใส่ป่นปลาข่อเด้ เอาบักมี่ไปต้มเนาะพี่น้อง ตอนผมมาเนี่ยรถจอดเต็มคนเต็มหนึ่งตอนนี้มันสิค่ำแล้วเนาะพี่น้อง มันบ่ายสี่สี่สี่โมงแล้วเหลืออีกห้านาที ไปเหลืออีกสิบห้านาทีนะครับ มันดีแต่ว่าอากาศมันเย็นครับพี่น้อง อันนี้ทางลงไปน้ำตกว่าหั้นเนาะ ทางลงไปอีกฝั่งหนึ่งอยู่พู้น ผมบ่ได้ไป ไปแล้วย่างลงไปแล้วสิขึ้นมาบ่ได้มันสูงโพด กำลังขาบ่ถึงครับ ดอกอันนี้คืองามแท้วะ อื้อสีงามคัก ขอจับหน่อยนะ งามแรงพี่น้อง ต้นสนอันนี้ก็งามคือกัน บ่ค่อยโฟกัสพี่น้องกล้องก็ได้ โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งกกบักเขือใหญ่ครับพี่น้อง จักสิได้ไปบ่ได้ไป ทางก็ยากยาก ทางเข้ามาเนาะ ขายขนมขายอันนั้นแหล้ว ขายน้ำขายหยังน่ะ
เอาขนมให้เด็กน้อย
เอาไหม
เอาบ่
แต่อีตน
อืมไปบ่
เดี๋ยวจอด ป้ากับลุงเพิ่นสิไป ไปซื้อขนมครับ อันนี้ร้านเรือนขายเครื่องเลยพี่น้อง เออ เด็กน้อย เพิ่นสิซื้อขนมให้เด็กน้อยกินครับ
พอนั่งได้บ่
จะได้มันมีหลายๆอย่าง
สูบยายัง
โอเค อย่าพัน แม่อันตรงนึงตัวนี้
ลองเบิ่ง
หือ <laughs>
จุดสุดท้าย ตัวนั้น ยาพี่รับมันมาติรับมันมาอื้อ ปกบ่ได้ ห้าสิบพัน อันนี้เด้ มืด
ตัวนี้คือกัน
ได้ได้โค้งตัวนี้
ตัวนี้ได้ลายเติม
ขนมบ่
โดย
โอเคเอาตัวนี้มา
เอาแต่ตัวนี้วะ
ย่าลองมือเอาตัวนี้ก่อน
สมพ่อจังสือเป็นตาแซ่บเลยว่ะ
อ่าเอาบ่ เอา
เอาขอบใจ
เอา เอาบ่
เอาจังไรก็สิสืบของเจ้าหมด
เอาให้น้องนำ
ขอบใจเด้อ
อืม
พันเองมันบ่ยา
เออพันเองซื้อ
ซื้อซื้ออันนั้น
เออซื้อสิบพัน
สิบพัน
นี่
สิบพันนั่น
เออ
เมื่อไรบ่ยาเจ้า
มันจะเป็นนั่น
เมื่อไรบ่
ขอตึง
เอาดิ้งมาเนี่ย
เจ๊อุ้มบ้านไม่
ทงหนึ่ง
เออมันมีตกตรงมันกันนะ
เอา
อันนั้นพลักนี่
สิบพัน
ฮะ
พัน
พัน
มีนิดหน่อยบ่ มีเจ้าของ
แบบนี้น้องจะจักวัน ตารางนี้ตู้
ไปพันละหกสิบแม่นบ่
โดยโดยโดย
ห้ามขายเครื่องพี่น้อง
เจ๊เจ๊โตยังยิ้มใส่หมดเอิมเอิญยังมีไหนไม่ซื้อ พันพันยานี่นี่พัน
ผม
ผมมาเลยจะกินมันขม
ต้องสูบ
นี่สู้
บ่ได้กิน
ขอลองยำเบิ่งขอลองยำเบิ่งซื่อ
มันก็ขมหันแหล้วอย่าสูบเนาะ
ๆมีรอยยาเจ้า
มี
เอาวะ
จับอีก
เอา จะมีถุงอยู่บ่ ได้อยู่บ่
เอาก็ให้ใส่ถุง
มันเหี้ยเลย แต่ได้เอาบ่เอาจับเอา
ให้เพิ่น ให้เพิ่นเอาให้เด็กน้อยอีกแน่เอา เด้อให้เพิ่นเอาให้เด็กน้อยอีกแน่เด้อคันเด็กน้อยมาเอาให้เพิ่นเอาให้อีกแน่ เนี่ย เอาไว้นี่เด้อเอาไว้เด็กน้อยเอา
หลาย
ผู้ใหญ่กินก็ได้
ผู้ใหญ่เออเอาคนละ
เอาโลด เอาเจ้า แบ่งกัน เจ้าห่านบ่นี่ บ่ก็จะเป็นห่านนี่ก็เจ้าขึ้น
พูดพูดจะของอาหาร
เจ้าห่านบ่ เอาผู้ใหญ่
ครับห่านอยู่แคมทาง
ผู้ใหญ่กินก็ได้ที่
โอเค ไปไปกินเฟอต่อพวกเขา
อืมหมองขายเคียงพี่น้อง แคมทางเลยเนาะ
เอาเดี๋ยวบ่ เจ้ามีแล้วบ่ ได้แล้วบ่
I would just leave it out there, hey, just so them they can take it.
เอาผู้สาว โอเคไปกันเด้อ
โอเค
ขอบใจ
ไปบ๊ายบาย ไปพี่น้องออกเดินทางต่อลงปากซอง
ไป เข้าวันนั้นเขา
กินดิบวันนี้คืออันนั้น คือเอาไปเฮ็ดกิน
เออเฮ็ดกินอยู่แล้วคือ
โอ้บ่มีหม่องเฮ็ดกิน
บ่มีเฮ็ดกินเด้อ
บ่มี
บ่มีบ่
บ่มีเงินครัว
อยู่โรงแรม
บ่มีนอน
มีโรงแรมเด้
ขอบใจหลาย
ใจหลายเด้อ อยู่ให้ตัวเองมันว่านี่
ออกมาจากตาด ตาดไอ้ตะยิงเสือพี่น้องนักท่องเที่ยวขี่มอไซค์ไป ไป ลงปากซองครับ รถกับจนแดงวัดนี้เราไม่อยากล่างรถครับพี่น้อง <laughs> เบิ้งรถเด้อเบิ้งรถเด้อ ซื้อขนมแจกเขาอีกแล้ว เอาแบบว่าเผ็ดแน่เด้อปาก เอาแบบเล็กหน่อยเล็กหน่อยกินนะ
เนาะตัวนี้เนาะ
อ่ะฮะ
เบิ่งเป็นอันเบิ่ง นับเด้อ นี่เนาะ
อ๋ออันนี้ขนมปลาโบราณจัง
ได้พูดน้อยๆหัดโอ้ยอยาก
โอ้ยย่านรถนี่เอาบ่
รถเด้ออย่ารถเด้อ
มักบ่
มัดตัวไหน
ถามเพิ่นบ่มักบ่
มัดอ่ะ
เอา ขอบใจดื้อบ่ขอบใจ
แม่ล่ะเออ
ใจไปขอบใจ
สอง สาม
โอ้ย
สี่
ได้คู่คนได้คู่คน
โอ้ตัวไอ้แต่ตึกตัวไอ้
ห้า
รถเจ้า
หกโอ้ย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  เจ็ด แปด ไปได้แน่
ได้แล้วว่ะ พุ่นหมอน้อยพุ่น
หน่อย
หน่อย
ได้ละ
เออ
แปดอันละเอ้า
เอาพุ่นพุ่นพุ่นไว้พุ่น
ให้คุณมาแปดอันหนึ่งสองสี่หกแปดอันพอดี
โอ้ยเจ้าหนาวสมองไว้หมอนี่ โอ้ยเสือคักเลยว่ะฮะ
เอาให้ผู้ใหญ่อีกในเฮ้ย
เอามา
เก้า
เอา
มีอีกบ่ได้น้อยอยู่หัน
มีบ่ได้หน่อยอ่ะ
หมดแล้วโอเคเก้าอัน
ลูกจะหมดบ่นี่
ก็ได้เก้าอัน
อันเท่าใด
สามพัน
อะไรสามพันสามเก้าสามเจ็ด
สามเจ็ด โอ้คุณนี่แหละได้ขนมเลยกันดี
<laughs> ไปเบิ้งรถดีๆเด้อ
อ่าพอดีสามสิบเลย สามสิบเป็นยังไง
ขอบใจนะ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบใจขอบใจ
เป็นยังบ่เป็นยัง